สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ World Tree Gym นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับ ส่วน วันนี้สังเกตได้ว่าผมแต่งตัวผิด จากที่เคยเห็นนะครับ ก็เป็นเพราะอะไรนั้น อขอบอกเลยว่าวันนี้มี แขกรับเชิญนะครับ ซึ่งผมได้ให้ได้รับเกียรตินะครับ มาสัมภาษณ์เขานะครับถึง สำนักงานนะครับ บรรยากาศ ด้านในนั้นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ส่วน แขกรับเชิญวันนี้จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เชิญนะครับ สวัสดีครับ มาหาคุณหนุ่มครับผม เชิญด้านใน ได้นะครับครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับผมเชิญด้านในครับ
ครับผม ครับ ด้านในนี้ก็เป็นสำนักงานนะครับของครูหนุ่มนะครับผม ซึ่งครูหนุ่มเป็นใครเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขานะครับ ครับผม อันดับแรกนะครับ การคุยกันในห้องอขอบอกก่อนนะครับว่าครูหนุ่มและผมเนี่ยได้ผ่านการตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นการสัมภาษณ์วันนี้ผมขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับ ครับผมก็ จะให้ครูหนุ่มแนะนำได้แนะนำตัวเองนะครับว่า เป็นใครนะครับตำแหน่งอะไรนะครับผมเชิญครูหนุ่มแนะนำตัวเองได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อครูหนุ่มนะครับชื่อจริงชื่อสถิตฝอยเอ้ยนะครับ อ่าเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมบริการแห่งประเทศไทย ดูแลเขตภาคเหนือนะครับตำแหน่งจริงๆก็คือเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึก ภาคเหนือสถาบันบริการแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ปรึกษาทางด้านความปลอดภัย ของส่วนบุคคลมีหน้าที่ดูแล ระบบการจัดการความปลอดภัยของระดับเจ้าสัวต่างๆ แล้วก็พระมหากษัตริย์หรือองค์ชายหรืออะไรที่มาในประเทศไทยที่เข้ามานะครับที่ที่มาในประเทศไทยที่ของของเรานะครับ
อืมครับผม
จะทำงานด้านเกี่ยวเรื่องรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคล
ครับ
โดยโดยตรงแล้วก็เป็นครูสอนการต่อสู้นะครับแบบผสมผสาน
ครับ
ครับในการต่อสู้แบบระยะประชิด
โอ้เยี่ยมเลยครับผมครับแล้ววันนี้นะครับครูหนุ่มก็อ่าจะมารีวิวปืนนะครับกระบอก ใหม่ซิงๆเลย
ตื่นเต้นมากครับ
โอ้โห
ตื่นเต้นมากครับ
ก็ได้ข่าวว่าครูหนุ่มเนี่ยถึงขนาดได้ข้าวสารปุ๊บจองตั๋วเพื่อไปเลือกซื้อปืนด้วยตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็วันนี้เป็นปืนอะไรนั้นอ่าจะให้คุณหนุ่มได้รีวิวด้วยนะครับเชิญเลยครับคุณหนุ่มครับ
ก ครับก่อนอื่นนะครับที่ตอนที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็เปิดกล่องมานะครับ แล้วก็มีใบเอกสารควบคุมหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่ซื้อมานะครับ คืออันดับแรกนะครับ ผม ได้ปืนกระบอกหนึ่งนะครับ ได้ magazine สอง magazine นะครับ ตัวช่วย reload ของแม็กนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ที่ล้างเหมือนเดิมครับที่ก๊อกมีให้ครับ ตัวนี้แล้วก็ไม้ครับไม้อยู่ข้างในนี้นะครับ เหมือนเดิมแค่นั้นเอง แต่ที่เห็นว่ามีแม็กเพิ่มนะครับ ผม ซื้อมาเพิ่มครับ มันเป็นตัว สามารถบอกยี่ห้อได้เนาะเป็นตัว เอส สิบห้า ครับ ที่ใช้ ลูกกระสุนได้ สิบห้า นัดนะครับ ในของก๊อกนะครับ มันจะแตกต่างกับตัวนี้ยังไงนะครับ อันเนี้ยคือบรรจุแค่ได้แค่ สิบ นัด มีตัวเรียงเรียงตรงนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสลับไขว้ลูกนะครับ เหมือนกับก๊อกธรรมดาทั่วไปเลย แต่มันแตกต่างคือว่ามันเป็นเหล็ก ดังนั้นถ้าเกิดเราจะซื้อใส่ตัวเนี้ยผมแนะนำเลยครับให้เปลี่ยน สลักสำหรับคนที่ชอบ สี่สาม เอ็กซ์ นะ
อ๋อ
ผมก็เลยศึกษาในคลิปต่างๆครับ
ครับผม
มันมันก็เลย กลายมาเป็นที่ว่า ซื้อแม็กมาก่อนปืน หามากนะครับ หามาก ซื้อแม็กซื้อซองซื้ออะไรมาเตรียมพร้อมก่อนปืนเพราะเป็นปืนที่ผมคลั่งไคล้มานานตั้งแต่ที่เขาวางโปรโมทขายแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
วางโปรโมทขายคือผมตั้งใจว่าจะซื้อมากเลย แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อ แต่ตอนนี้ก็คือ เราก็พูดในคลิปเลยว่า ผมไม่ได้จ่ายตังค์ซื้อเอง
ครับ
มีมีมีงบสนับสนุนทางผู้ใหญ่ให้
อือฮึผู้ใหญ่ใจดีนะครับครับผม
เราก็เลยผู้ใหญ่ใจดีครับงบงบประมาณประมาณนั้นก็เลยว่า มันตื่นเต้นที่ว่าเราได้ปืนมาฟรีมันเลยตื่นเต้นตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
คือไม่ได้เสียตังค์ <laughs> ครับ
<laughs>
ก็ประมาณนี้ครับ ก็แถมแถมมาแค่นี้ แต่มีจุดไฮไลท์ครับ ในใบปสามนะครับ เขาแถมลูกจริงให้อีกสิบสองนัด ผมลืมไว้ที่ร้านครับ <laughs> ตื่นเต้นเกินครับ ตื่นเต้นขนาดไหนไม่ได้ขนาดไหนครับ ทิ้งลูกกระสุนไว้ที่ร้านครับ ไม่ได้เอามา
ครับ
ผมได้ใบปสามเสร็จปุ๊บผมรีบจองทุกอย่างนะครับ เคลียร์จบทุกอย่างปุ๊บไปรับปืนด้วยตัวเองที่ร้านเลยครับดีใจมาก
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเห็นข่าวที่ว่า ก๊อกนะครับ ทำปรับขนาดของปืนใหม่
ใช่ครับ
ที่ว่าจาก สี่สิบสาม เดิมแล้วมันนิ้วล้นหรือว่าอะไรเนี่ย
อ่า สี่สิบสาม เอ็กซ์ สี่สิบสาม เดิมๆเนี่ยคือด้ามเขาจะสั้นนะครับผมเป็นตัว
ครับ ครับ
Sub Compact นะครับแต่พอ Glock ได้ปรับปรุงนะครับ ทำการเอาโครง ตัวใหม่ใส่เข้าไปทำให้การจับกระชับมากขึ้นนะครับอ่า
ครับ
เดี๋ยวยกมาให้ดูนะครับคุณหนุ่มครับ
นั่นแหละครับ ตัวนี้ครับก่อนผมเคลียร์ปืนให้ดูก่อนนะครับหันไปทิศทางปลอดภัยครับทางสไลด์ครับ
ครับ ตอนนี้ปืนปลอดภัยไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ
ครับ สวยมากครับ อันนี้เป็น สี่สิบสาม เอ็กซ์ ของ ยู เอส เอ นะครับ ยู เอส เอ หรือออสเตรเลียมันไม่แตกต่างกันเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับนั่นแหละครับ ผมก็เลยว่าทางร้านเขามีของ ยู เอส เอ ผมก็เลยเอา ยู เอส เอ
ครับ
เขาบอกว่าจะเอาอันไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาตรงเนี้ยมันมี ยู เอส เอ ก่อน ผมว่าเอา ยูเอส
อ่า
เอ อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าจะเอาออสเตรเลียรออีกสองอาทิตย์ประมาณนั้นครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ ได้มามันเหมาะมือมากครับ มันเล็กบางกระทัดรัดแต่มือผมใหญ่นะครับ แต่ผมชอบที่ปืน subcompact เนื่องจากอาชีพผมทำทำงานประเภทนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องพกปืนหลายกระบอก แต่อาชีพผมต้องทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับ
ซึ่งสถาบันก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง อาชีพก็มีคุณวุฒิวิชาชีพ มีใบอะไรการันตีนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นบริการธรรมดา หรือว่าบริษัทนะครับ
ครับผม
แต่เราเป็นสถาบันเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
เรามาสนใจปืนกันดีกว่า <laughs> ก่อนก่อน
โอเคครับเรามาที่โฟกัสเรื่องปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาแล้ว <laughs> วนไปวนมาเลย ก็คือดีใจครับคือรอยรอยยิ้มของผมนี่คือตื่นเต้นมาก
อ่า ครับ
คือปืนกระบอกเนี่ยครับ ที่ได้มาเนี่ยก็เพราะว่า อ่า ผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
อ่า ซื้อให้แล้วกัน
เนาะ โอ้โหเยี่ยมเลย
อ่าผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เรื่องจากเนื่องจากว่าผมไม่ได้เสียตังค์อะไรเท่าไหร่
ครับ
ครับ ก็เลยจองตั๋วไปนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะได้ปืนครับ ตื่นเต้นมากครับ นี่ครับ ซื้อ เดี๋ยวครับ ปิด ปิดอันนี้ก่อน <laughs> ซื้อไอตัวเหล็กมาเลย ซื้อไอตัว Mac เอส สิบห้า มาทุกอย่างนะครับ เตรียมความพร้อมก่อน ซื้อซองซื้ออะไรมาก่อน ก่อนที่จะได้ปืนอีกครับ
เยี่ยมเลยครับผม
คือตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ยังไม่เคยได้ยิง
ครับ
นัดแรกเนี่ยครับ ผมก็เลยว่าอยากจะให้ครูผมนะครับ ครูของกพทภาคห้าคือครูเอนะครับ แล้วก็อยากให้ยิงประเดิมนัดแรกก่อน
โอ้โห
นะครับนัดแรกครับ
เป็น เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ให้ให้ให้ก่อนนะครับ แต่จะเอาในแม็กเดิมหรือแม็กใหม่ก็ได้นะครับได้ได้สองแบบเลยนะครับ
ครับ
เชิญครูเอต่อเลยครับ ผมตื่นเต้นไม่รู้จะพูดอะไร
ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับ อาจจะดูผมแปลกตาไปนิดนึง เนื่องจากหนึ่งไม่ได้ใส่ผ้าโพกหัวเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็การแต่งตัวนะครับ อ่า ดูเรียบร้อย <laughs> ผิดปกตินะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มาสัมภาษณ์คนพิเศษนะครับ ชนิดว่า วี ไอ พี จริงๆนะครับ เป็นถึงระดับผอ.นะครับ ก็ต้องเงียบนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านต้องอยากจะเห็นคลิปในการรีวิวที่สนาม ฉะนั้นในวันนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านไปที่สนามกันอีกทีนึงนะครับ เพื่อทำการทดสอบปืนกระบอกใหม่ซิงซิงตัวนี้นะครับ ว่าการระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยนัดแรกและนัดต่อๆไปนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม